กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในเกมรถแข่ง Rally Fury ออกแถวหน้านะครับวันนี้ พุ่งทะยานออกไปแล้ว โอ้โห ขึ้นนำเป็นลำดับที่ 1 นะครับ แล้วก็ตามตูดลงมากันอีกเพียบ ดิฟเข้าหน่อย นี่ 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 เทคนิคการเข้าโค้งแบบ ไม่ต้องให้หลุดนะครับ เราต้องดริฟเข้าเอาในโค้งที่แบบหักศอกนะ ทิ้งห่างแล้วทีนี้ ทิ้งออกมาไกลเติบนะครับ มีตามตูดเรามาคันหนึ่ง โอ้ย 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 ทางนี้ดีกว่า ทางนี้ใกล้กว่านะครับ แต่มันจะซอกแซกหน่อย มันก็ยังตามเราตูดเรามาอยู่นะ โอ้ ยังมันอืดๆ นี่ มันไม่เปลี่ยนเกียร์ให้นะครับ ไม่หลุด ไม่หลุด เราจะไม่หลุด โอ้ นั่น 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 มัวแต่มองข้างหลังนะ โอ้ย เอาใหม่ เริ่มใหม่ ตามมาแล้ว โอ้โห จี้ตูดมาแล้วทีนี้ <laughs> หนี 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 เร็วๆ โอ้ย เกือบโดนครับ อ่ะ วิเดียวเอง 1 วิกับ 2 วินะ โอ้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ